โสสัตว์เดรัจฉานแท้ๆพูดอย่างเงี้ย ยังรักลูก โผผินบินถลาคาบเหยื่อมาปอกป้อนให้ลูกมันกิน สุนัขมีสี่ขา ก็ยังอุตส่าห์วิ่งยาวๆเข้าไปหลังครัวคาบหาอาหารมาให้ลูกของมัน แต่นี่มัทรีเป็นคน ลูกจวนจะอดตายอยู่แล้ว ตอบหน้าตาเฉยว่าไม่ทราบ มัทรี
เพคะ
ทบทวนความจำของเจ้าอีกสักครั้ง ตอนที่มาอยู่เขาวงกตกับพี่ใหม่ๆ พูดอะไรไว้ ให้สัญญาอะไรไว้ ลืมแล้วหรือยัง
หม่อมฉันจำได้ไม่เคยลืมเลือนเพคะ
ทบทวนให้พี่ฟังสิ
สัญญาข้อที่หนึ่ง ไม่ว่าพระองค์เสด็จไหน หม่อมฉันมัทรีเสด็จด้วย ไม่ว่าจะขึ้นเขาหรือลงห้วย หม่อมฉันจะอยู่ช่วยจนกว่าพระองค์ท่านจะสำเร็จพระโพธิญาณ สัญญาข้อที่สอง หม่อมฉันพระนางมัทรีจะรัก และซื่อสัตย์ต่อองค์พระเวสสันดรแต่เพียงผู้เดียว จนกว่าชีวิตของหม่อมฉันจะหาไม่ สัญญาข้อที่สาม
พูดมา
เมื่อมาอยู่เขาคีรีวงกต
พูดให้หมด
หม่อมฉันมัทรีมีหน้าที่ออกตามหาพระผล ไม่ว่าฝนจะตกแดดจะออก ไม่ให้ขาดเลยสักวันเพคะ
ขอบใจมากนะมัทรี ที่เจ้าไม่ลืมสัจวาจาที่เจ้าให้ไว้กับพี่ แต่ว่าบัดนี้การกระทำ กับคำพูดของเจ้ามันกำลังจะลางเลือนไปแล้ว ถามเจ้าอีกสักคำ วันนี้จะไปป่าหรือจะอยู่กับลูก
ทูลกระหม่อม ได้โปรดเมตตาหม่อมฉันมัทรีเถิดนะเพคะ หม่อมฉันใจคอไม่ดี ถ้าหากแม้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับชาลีและกันหา ผู้เป็นแก้วตาดวงใจของหม่อมฉัน หม่อมฉันมัทรีต้องตายแน่เลยทูลกระหม่อม
เอาเถอะเอาเถอะ เจ้าอ้างความฝัน อ้างลางร้าย หาบตกจากป่าโน่นนี่นั่น เอา จะมีอะไรอ้างอีกก็อ้างมา เมื่อเจ้าไม่ไป เชิญอยู่กันตามสบาย สามคนแม่ลูก
ขอพระทัยเพคะ ไม่ต้องไปแล้วนะ ไม่ต้องอยู่กับเรานะ
แต่ไปหาเสื้อหาผ้ามานะ ไปหาเสื้อหาผ้ามาให้พี่ ส่งหาบคานมาให้พี่ พี่จะลาศึกออกไปเลี้ยงลูกเอง
หม่อมฉันไปแล้วเพคะ หม่อมฉันไปเองเพคะ ว่ายังไงเพคะ